สังเกตชีวิตของเราดูดีๆนะบางทีเราใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันนะมัวตะบ่นว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีสิ่งนี้ไม่โอเคหลายๆคนชอบว่าตัวเองอะว่าเราเป็นคนที่ช่างโชคร้ายเหลือเกินเราไม่เคยรู้ตัวเลยใช่ไหมว่าจริงๆแล้วเราอะเป็นคนที่โชคดีเกือบจะมากที่สุดในโลกแล้วนะวันนี้ถ้าเราเปิดตู้เย็นมาแล้วมีของกินที่บ้าน มีเตียงให้นอนนุ่มๆสบายๆแปลว่าคุณนะเป็นคนที่รวยกว่า75%ของคนทั้งโลกแล้วแล้วถ้าคุณเปิดกระเป๋าตังมาแล้วมีเงินอยู่ในกระเป๋าตางังถึงแม้ว่าจะเป็นเศษตังก็ตามนะคุณนะอยู่ใน18%ของคนรวยทั้งโลกเรายังจะสามารถบ่นอะไรได้ในชีวิตของเราอีกเหรอเราจะสามารถบอกว่าสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีในชีวิตของเราอะได้อีกเหรอถ้าวันนี้คุณตื่นมายังหายใจอยู่โดยไม่เจ็บไม่ไข้ ร่างกายครบ32ประการคุณโชคดีกว่าคนนับล้านที่กำลังจะตายภายในอาทิตย์นี้หรือภายในอีกเดือนข้างหน้าวันนี้เราดูแลรักษาร่างกายของเราให้มันสุขสมบูรณ์บ้างหรือเปล่าถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณเข้าใจได้นั่นแปลว่าคุณนะ่ะโชคดีกว่าคนนับล้ลานคนที่มีสายตาแต่มองไม่เห็นมีหูแต่ไม่สามารถที่จะรับฟังได้มีปากแต่ไม่สามารถที่จะเปล่งเสียงพูดได้ วันนี้เราครบ32ประการ่ะเราเลือกที่จะใช้เราจะเลือกมีชีวิตที่ติบน่นว่ากล่าวคนอื่นเต็มไปหมดหรือเราจะเลือกให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยเรื่องบกบวกเรื่องดีๆเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะพุ่ำบน่นเพื่อที่จะด่าว่าหรือรู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายนะเราเกิดมาเพื่อที่จะทําสิ่งรอบตัวให้ดีขึ้นเพื่อที่จะใช้พลังทั้งพลังกายพลังสมองของเรา ทำสิ่งต่างๆรอบตัวให้บวกมากขึ้นและทําตัวเองนั่นแหล,ละให้สูงส่งยิ่งขึ้นเราเกิดมาเพื่อที่จะเป็นคนที่มีคุณค่าและสร้างคุณค่าอย่าทําให้ตัวเองตกต่ำไปด้วยความคิดหรือทัศนคติของตัวเองเลยเพราะสิ่งนี้เราเลือกได้เราฝึกได้และชีวิตนี้เป็นของเราสินเสมอแล้วเจอกันเออภัยรัก